กราบขอบพระคุณกำลังแรงใจพี่น้องชาวอุดรธานี พี่น้องที่บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องทั้งใน ที่ให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงหกด้วยดีตลอดมาขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่อำนวยความปลอดภัยให้กับหมอลำเสียงหกในค่ำคืนนี้นะครับ ของแฟนแฟนสายสู้ครับของแฟนแฟนสายสู้ครับมนุษย์หมอลำยันอย่าปล่อยถึงมือนี้ต้องติดตัวได้ด้วยได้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 ก็เรียนเรียงเท่านั้นที่มันมาประสานเป็นหัวมือเท่านี้ก็คือที่สุดแล้ว ที่สุด ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณกับแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านที่รักษาความสงบในค่ำคืนนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณ
สามนาทีก่อน
สารวัตรกำนันทุกทุกท่าน
ให้ไปสามนาทีก่อน
ผู้ใหญ่บ้านประธานเมืองทุกผู้ทุกคนเด้อ ครับขอบคุณบุญบารมีของอีแม่น้ำหอมแม่นกน้อยอุไรพรที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคได้มาทำการแสดงในสถานที่แห่งนี้ใน งานมหากฐินนะครับอุทิศส่วนกุศลหาพ่อหลอดนะครับขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอให้พี่น้องจงมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสู้ผู้สู้คนกันแล้วกันนะครับ ขอพี่น้องเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับขอขอบคุณทีมงานเสียงอีสานทุกทุกคนนะครับ
แจ้งโกโล เออเออเออ โอเคค่ะ เต้ยลาแล้ว ได้ปะ หกโมง
So happy in หมอลำเสียงวิหก
หกโมงกว่าพี่น้อง
แหวน
พระเอก ทีนะคะ
I think it's so good, but I know and
หมอลำ เสียงอีสานนะครับเร็ว
in song it and I don't know some song.
เดี๋ยว <laughs> ไปกลับบ้านนอน เป็นยังอ่ะ โอ้เพิ่งจะเปิดไป
ย้ายไฟใหม่ไปไปหมดซอยเขาเดี๋ยวนี้
ไป เต้ยลานะคะ เราอยู่จนถึงเต้ยลานะคะ ทุกคน คุณนะ
คนนั้นชื่ออะไรนะที่เป็น
มิสมิสมิสโจมิสโจอี้
ไม่รู้ไม่รู้นะคน
ไปปวดเยี่ยว
เดี๋ยว
เขียวเขียว อันดา ที่ครับแต่มันดาบอสหมีสามคนถ้าไม่ไปพรุ่งนี้
ห้องน้ำอยู่เนี่ย นี่นี่อยู่หมองนี่ย่างไปหมอง
เสียหมานะคะ
ๆก็คือไม่ไปก็คือไม่ไป ไม่ไปพรุ่งนี้ก็คือไม่ไป
เซิร์ชหาในแฟนคลับหมอลำแฟนเก่าเลย
ฮะ อีเบียเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ไปก็คือไม่ไป
จะทำให้เสื่อมเสียที่สุด
เอาไปหามันแม่
อยากเจอทีมกรจังเลย
เต้ยลาแล้วทุกคนทุกคนขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะอ้าวมวนบ่คันล่ำเรื่องหยังนี่
แฮมมี่มา
อะไรวะเฉลยอารมณ์กันบอ
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ได้ไป
พี่ว่าล่ำเรื่องหยัง พระเอก
ข้าแต่แดนสายแน่นทรยศ
พระเอกจุ้ยว่า ละเรียนก่อน
เฉลยอารมณ์
นั่นเธอว่าล่ำเรื่องหยัง
ข้าแต่แดนสายแน่นทรยศ คนละเรื่องเลยตี
<laughs> เดี๋ยว คนละคณะบ่เนี่ย
น้ำตาทรยศ
เออ
อืม มึงยังโง่หลาย
อาหมวย
เพิ่นเลี้ยงขี่กระบองแลกสร้างจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวหมวยหมวยเล็กหมวยเล็กรู้อยู่หมวยหมวยเล็กรู้เรียงอยู่
ข้าแต่แถสายแน่ในละคุณ
เขาอีถือแต่
บ่แม่นอันอันนั้นบ่
เรื่องนี้
ขี่กระบองแลกสร้าง
ไม่ใช่เป้าเป็นตกองเลย
กาแกมหง
เออบ่แม่น
ฉันเป็นหงส์เจ้าเป็นกา
ตีนนกเหยียบปากสร้าง
กาบแก้วกาบแก้วกาดเพชรยังก่อน
กูเป็นตีนนก
ตีนนกเหยียบปากสร้าง
ตีนสร้างเหยียบปากนก
ปะ ปะปะเขากลับบ้านได้เดินทางกลับบ้านได้
มีอะไรนะ
ไป
แกล้งโคโลครับพี่น้อง
ไม่มีใครไป พรุ่งนี้ไม่มีใครไป
มาให้กำลังใจเสียงวิหก
ก็จะจำไว้ไงฉันก็จะไม่มาเสียงอีสานอีกเลย
นะคะ
เพราะว่า เราให้ความสำคัญแต่ว่าเขาไม่
ไม่เธอไม่ได้มาดูเราเธอมาดูเสียงโง่
เสียงอีสาน
ป้ากลับบ้านเตือนถอแปะ ไปหาเพื่อนสาวเถอะแม่
บ่เห็นบ่เห็นหน้าเลย
มึงเรียกว่าผมฉันอยู่น้ำนั่งเด้ ไปหาเดี๋ยวหาเบิ่งเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เพียวพาวก็มาค่ะพี่น้องพยาบาลฟินแลนด์ก็มา อ่าผู้จัดการยุ้ยก็มาค่ะ ทีกลับบ้านก่อน